สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาแนวทางในคลิปนี้นะคะช่วงแรกนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาติดตามถามข่าวที่ค่ะปู่ วันนี้ยี่สิบสองแล้วไหมคะปู่
อืม อีกสองละที
ค่ะ ฮาเทียมืออื่นอันวันพระนี่ฮาเทียเพิ่นบ่มาให้ปู่จังซี่นะเขาหน่อยเลยโทรมามื้อนี้ค่ะปู่
มันก็มาฝันเมื่อคืนนี่ละ
อ๋อค่ะปู่
อยู่มาจะหลายมือแล้วก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่ละ
ค่ะ
เป็นฉีด นอนหูเมียขึ้นเงิน เบิ่งนาฬิกา ตีหนึ่งกว่าตัวเดียวรู้ว่าจังหูเมียจะนั่งเดี๋ยวปกติปู่เจ้าหูเมียตั้งแต่ ตีห้าตั้งนาฬิกาปลุกหูเมียรวดนะ
ค่ะ
มันนี่เพิ่นจะโทษตามมาแม่มื้อเช้านี่แหม
ค่ะปู่
โทษตามไปแก้เขาเอามื้อเช้านี่ก็ได้หัวนี่
<laughs> ตื่น
มันจะว่า
อันนั่นสวยติค่ะปู่
เออบ่เมียเลยแนวตัวว่าเมียเถอะเรามาหลับตอน ช่วงนั้นสิแกล้งมัน
ค่ะ
เมียขึ้นตีหนึ่งก็บ่หลับบัดนี้แม่เพิ่นมาให้ตั้งแต่แต่ว่าคันเพิ่นให้ช่วง ตีหนึ่งตีสองจะแม่นมากเด้
ค่ะ
แต่ว่าผิดแต่ว่าเพียงปู่ก็จำ ตัวเลขบ่ได้นี่ล่ะบอกเป็นตัวเลยไหม
โอ้ยเสียดายเนาะค่ะปู่
เสียดายอยู่แต่ว่าเห็นเห็นหน้าธงเก่า
ค่ะ
เห็นหน้าธงเก่า หน้าธงเก่าเราก็มีน้ำพร้อมโอ้กกไม้กกนั่นเขาเจ้าปั๊มโค่นลงหมด
ค่ะ
กกไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าแม่
ค่ะ
เขาเจ้าตัดลงหมดเลยว่าเลยโอ้ แต่ว่าธงข้างกันบัดนี้ผู้มัน นักไปก้นนี่หยังก็จัง ก้นคู่คู่แก่นี่เราบอกทุกก้นก้นแบบไหนมันเป็น เป็นก้นซาคู่ออกนี่ไหม ก้นซาคู่ออกที่ว่าป้าเขา เขาเกี่ยวหรอไหม
อ๋อตรงหน้ามีปลาเขาพร้อมติค่ะปู่
ว่าเห็นป้าเขาเห็น มันเขาเราก็ลงทางกันกับ เอาเกี่ยวกันมันล้มลงมันพ่วงมันหนักมันล้มลง เขางามงาม
ค่ะ
ตรงทางกัน ตรงตรงผู้พอว่าสิแบ่งให้ปูละหกไร
ค่ะ
ปูก็เลยบ่ เอานะเลยให้น้องเลยนะไปทงนั้นมันน่าสิบเจ็ดไร่พุ่นล่ะ
ค่ะ
โอ้งามงามเพราะว่ามันมันติดโคกแล้วมันเป็นแบบหน้าคุมใส่เขาใหญ่กว่านี้
ค่ะ
เห็นปลาเขาเมื่อคืนนี่ไหม
ค่ะ
อ้าวตัวเลขคือจังหูเมียกับหนูเลขตัวเลขคือบ่ท่านใดๆคือยังเห็นปลาเขาแล้วเนาะบัดนี้สนอง
ค่ะ
มันนี้มันมีตอนตอนที่แปลกว่าหน้าตรงข้างกันเพิ่นไปปุ๊บเพิ่นออกมาอยู่หน้าแล้วครับเฮี้ยนทั้งเฮี้ยนทั้งเรานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเว้ากันเป็นบอกผู้เป็นตัวเลขพร้อมเลยเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าผู้มันจำบ่ได้จำได้แต่ว่าเป็นเป็นข้อสอนี่ล่ะว่าซั่นเอ้าแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลยเด้
ค่ะ
แต่ว่าผู้มันจำบ่ได้หูเมียกันมันจำบ่ได้ตัวไหนเนาะมันจะว่าเอาข้อสอใหม่มันก็มีตั้งแต่เดี๋ยวนี้มันหกหยังก็ล่ะ
ปีนี้มันหกเจ็ดค่ะปู่
หกเจ็ดมันก็ข้อสอใหม่มันคิดแต่หกแปดเพิ่นตัวเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่
เป็นเป็นผู้หญิงบอกผู้เป็นผู้นั่นหน้าข้างกันเพิ่นเคยเฮ็ดหน้านับกันน่ะหน้าข้างกันเพิ่นไปปลุกทั้งเหล่าทั้งเฮี้ยนอยู่หั่นเลยแม่
ค่ะ
ปลุกทั้งเหล่าทั้งเฮี้ยนอยู่หั่นเลย
ค่ะ
แต่ว่าธงธงที่หน้าผู้นี่มันบ่มีปลาเขาวันนี้
ค่ะ
ตรงเรื่องเพิ่นมันเป็นปลาเขาตรงที่ผู้ไปซักผู้แท้น่ะ
ค่ะ
เป็นปลาเขามีปลาเขาปลาเขากุ้มแล้ววันต่อไปก็สิพ่อเกี่ยวแล้ว
ค่ะ
น้ำพร้อมมันต่อไปเอ๊ะเพียงคือจังฝันไปเห็นหน้าเก่าเนาะบัดนี้คือเพิ่นบอกเป็นตัวแต่ว่าผู้ผู้จำได้แต่ว่าเป็นว่าพ่อสอนี่ล่ะ
ค่ะ
มันสิคือพ่อสอเก่าหรือสิพ่อสอใหม่แต่ว่าจำได้ว่าเป็นพ่อสอแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขคนนี้
ค่ะ
แต่ว่าผู้เมียกันผู้จำบ่ได้บัดนี้บ่บ่เห็นคือจังอันเมื่ออันเมื่อนั้นเพิ่นเห็นเมื่ออันเมื่อที่มันออกเล่าอ่ะนะ
ค่ะ
เมื่อเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะนะมันออกเก้าศูนย์สองอ่ะนะ
ค่ะ
เมื่อนั้นเห็นเป็นตัวอยู่ยังเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเป็นตัวแต่ว่าผู้เพิ่นจำตัวเลขบ่ได้บัดนี้
ค่ะ
มันสิขอเบิ่งอีกมื้อแลงเอาชัดๆซะบ่ซั่นนี่แต่ว่าโดยมากคันขอเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นบ่สิมาให้ด้วยมันนิมิตเองอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าคันโยมมีโอกาสแบบผู้ว่าของมาเบิ่งดอกไม้เนี่ยมันสิมันสิชัดเจนดีนะเพิ่นจะเพิ่นจะให้แบบเป็นโตแบบชัดเจนเลยนะ
ค่ะปู่
เด็กดอกหอนไก่นี่ไหม
ค่ะ
คือจังเมื่อนั้นกับพิษเตรียมเดียวนึงว่าแม่นบอก
ค่ะ มั่นใจว่ามันเป็นห้า เพราะว่าที่จริงที่จริงมันน่าสิห้ากับหกจั่งซี้นะ
กันแล้วแต้มเดียวนึงว่าแปด
มันโตน้อยๆจักหน่อยน่ะ
แปดห้าสามมันนี่นะกันว่าแปดหกสามนี่เม็ดเดียวซ้ำเนาะ
<laughs> ค่ะ มันนั่น
มันนั่ง
รู้สึกว่า
ตรงๆนะ
มันสิเป็นห้าหรือว่ามันสิเป็นหกนั่นล่ะแต่ว่ามันมันก็เลยว่าเอ้าเอาเป็นห้ามันสิมีขีดขีดตรงๆจั่งซี้นะถ้าขีดตรงๆก็น่าสิเป็นห้านั่นล่ะก็เลยเอาแปดห้าสามจั่งซี้ล่ะค่ะปู่
อืม อืม มันแล้วมันมันก็สิเป็นน้ำบุญเจ้าของน้ำบ่จังไดเพราะว่ามัน
ค่ะ
กันไปนั่นก็เพิ่นก็ให้เม็ดเดียวซ้ำเนาะคือจังงวดกันแปดห้างวดนั่นก็พี่กายนี่พี่ก้อนนี่ก็กายเม็ดเดียวจังไดก็ออกลางเลยแม่นบ่ให้สองตัวแม่นบ่
ให้แค่แปดห้าค่ะงวดนั้นที่มันออกแปดห้าล่าง
นั่นล่ะงวดนี้เพิ่นให้สามตัวก็วันแสดงว่าดวงสิดีขึ้นเลยเพราะว่า
ค่ะ
สามตัวเหยียบแตกเนาะเม็ดเดียวไหม
ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี่ท่านปู่บ่ได้นั่งสมาธิแล้วเพราะไปเป้เข้ากับเมียบัดนี้ปู่บัดอ่าทำวัดสวดมนต์เราก็เลยนอนน่ะนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่เลยตัวเลขเลยบ่ได้ชัดปู่ก็แบบที่ว่ามันมันเงยนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ไปแบบคือบ่คือปกติเฮาจะอยู่แบบที่ว่าได้ทำวัดแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธินี่เพิ่นจะได้เห็นชัดนะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่บัดเป็นทำวัดซื่อๆสวดมนต์ทำวัดซื่อๆบัดบ่ได้นั่งสมาธินะ
ค่ะ
คันได้นั่งสมาธิเนี่ยมันจะมันมันจะแบบชัดเจนนะจะเห็นตัวเลขชัดเจนนะจำได้พร้อมนะ
ค่ะ
แค่มื้ออื่นมันสิได้หยุดแต่ว่ามันจะเป็นวันวันพระบัดนี้แต่ว่าเพิ่นสิบ่ให้บ่ได้บัดนี้มื้ออื่นนี่
ค่ะปู่
โอ้ตัวพศใหม่ไว้เนาะ
ค่ะ
เอาพศใหม่เนี่ยเอาพศใหม่มันเป็นพศเท่าไหร่หรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
สอง สองสองห้า
สองห้าหกแปดค่ะ
สองห้าหกแปดที
ค่ะ
เขียนทั้งสี่ตัวไปเลยเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นพศใหม่ไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าเป็นพศหรอเมื่อคืนนี่ผู้แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบอกอยู่แต่ว่าผู้จำบ่ได้นะ
ค่ะ
ว่าเป็นพศเอ๊ะมันถ้ามาเป็นพศนี่มันก็ต้องเป็นพศใหม่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เรื่องเฮียนเพิ่นออกมาอยู่หน้านี่ล่ะนี่มันสงสัยเพิ่นว่ามันอยู่หน้าทั้งเฮียนทั้งเหล่านี่ผู้ว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ว่าซั่นนี่
ค่ะ
ใหญ่ออกมาอยู่หน้าหน้าก็เข้ามาพร้อมแม่เห็นป้าเข้าก่อนเลยนะ
ค่ะ
นี่แหละก็แล้วมาสั่นก็รอบางอีกคลิปรุ่นนะจะปูชัดเจนเป็นตัวเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เอาเอาเป็นพ่อสอไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ปู่ได้ค่ะ
เอาเป็นเลขพ่อสอไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะพูดนั่งสมาธิได้เพิ่นจะจะเฮ็ดให้เฮ็ดชัดก็นี่นะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเพิ่นบอกอยู่เมื่อคืนนี่มันผู้จำบ่ได้ผู้เมียก็จำบ่ได้นะ
ค่ะปู่
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เนาะอาจจะผู้ใดก็นั่นกันในเพิ่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่งอีกคลิปรุ่นเนาะจะปูได้ชัดเจนกว่านี้นะ
ค่ะ
อันนี้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนคือว่าเลขพศนั่นแหละแต่ว่ามันสิมันเก่าหรือไม่เท่านั้นละ
ค่ะ
อืมถ้าเป็นเก่านี่มันก็หกเจ็ดอยู่เนาะ
ค่ะ
หกเจ็ดขึ้นไม่ก็เป็นหกแปดอืมเป็นหกหกแปดอืมมันจะเป็นเลขสี่ตัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่าท่านได้ตัดดอกเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่ามือนั้นมือมือที่ปูได้ลงเล่าไปมันบ่ทันหลอกเด้อบ่แม่นบ่
ยังค่ะปู่
ผู้ให้อีหยังสี่สี่หก
สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ดค่ะปู่
อืมแต่ว่าก็บ่ทันบอกเล่าเนาะ
สี่ห้า ค่ะ สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด หนึ่งหกศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง กับสามสี่ค่ะ
เดี๋ยวคันว่าสั่นรอเบิ่งก่อนเนาะมันจะค่อยเอาชัดเจนดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
เอารอชัดเจนเอาเอาลงจะเลขพศไปก่อนอืม
ค่ะ
เอาลงจะเลขพศไปก่อนให้เพิ่นให้ชัดเจนก่อนเนาะจังสิบ่เป็นหลายตัวเนาะ
ค่ะปู่
เนาะให้เพิ่นกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดหยังไว้เพราะว่าน้ำปูลงไปก็สิได้เห็นขึ้นคลิปเนาะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
ค่ะ
พอเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเป็นตัวเลยล่ะเมื่อคืนนี่ก็เลยเห็นป้าเขาพร้อมเพราะว่าเพิ่นจะให้ปู่คักอยู่แต่ว่าปู่บ่ได้นั่งสมาธินะ
ค่ะ
อืมปู่มีภารกิจเจ็บซอยทั้งวัดนี่ละ
ค่ะ
ไปแพ้เขาซอยเพิ่นก็เลยสวดมนต์แล้วก็เลยเมื่อยก็เลยบ่ได้นั่งสมาธินะ
ค่ะ
เอาให้เป็นกดติดตามกดยังไว้เพราะว่ารอเบิ่งอีกคลิปรุ่นกันผู้ใดเป็นตัวเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นต้องสิขอเพิ่นกลับมาบอกอีกละว่าว่าเพิ่นบอกแล้วเมื่อคืนนี่
จ้ะ
เราเห็นตาเขาเราก็คิดว่าเลขงวดนี้มีทางเขาร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
จ้าปู่
เพราะว่าเห็นเห็นตาเขานี่มันนิมิตดีนะ
ค่ะ
นิมิตดีแล้วก็เห็นหน้าทรงเก่ามันเลขตัวเก่าสิกลับมานี่ละ
ค่ะ
มันสิเก่าตัวใดล่ะเพราะว่าเพิ่นบอกอยู่เมื่อคืนบอกเป็นตัวเลยล่ะ
ค่ะ
เนาะเอาสมีเนาะ
ค่ะปู่
เอาเอา
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นก็กดติดตามไปหาจะเห็นลอตเตอรี่มากก็จับไปก่อนละพศไม่นี่ละ
ค่ะ
อืมเอารอบเบิ่งอีกคลิปรุ่นนี่ก็เลย
ค่ะ
เอาเริ่มต้น
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะมื้อนี้ปู่อ่าให้ไว้เป็นแนวทางสกอนเม็ดเดียวคือพ่อสอค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ปู่เล่าให้ไว้สะก่อนสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าที่ปู่เล่าฝันเนี่ยเล่าฝันเราจำบ่ได้ว่าเขาเจ้าฮ้องบอกตัวใดนะคะรู้แต่ว่าเป็นพ่อสอแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพ่อสอเก่าหรือว่าพ่อสอใหม่นะคะ แต่ว่าปู่เล่าฝันเห็นอ่าไร่นาแล้วก็มีข้าวกำลังสิได้เกี่ยวนะคะ พี่น้องคะเพิ่นก็อ่านาข้างๆปู่นี่ เพิ่นมีข้าวกำลังสิได้เกี่ยวแต่ว่านาปู่นี่ มีแต่ทุ่งนาบ่มีข้าวแล้วนาข้างๆปู่เพิ่นก็ขนบ้าน ทั้งขนบ้านทั้งขนเล้ามานานะคะ มาไว้นาแล้วก็ผู้หญิงเจ้าของบ้านที่ติดปู่เนี่ย เพิ่นก็อ่าได้ฮ้องบอกปู่แต่ว่าปู่เลาจำบ่ได้รู้แต่ว่าเป็นพศบ่รู้ว่าเป็นพศเก่าหรือว่าพศใหม่นะคะ ปู่เลาก็เลยให้ตัวนี้ไว้ต่องวดซะก่อนค่ะ ถ้าปู่เลาเอาฝันเพิ่มเติมหรือว่าอันอ่ามีอันใดที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะคะ ปู่เลาก็สินำมาบอกสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพื่อให้ชัดเจนแล้วก็ได้ได้แนวทางที่น้อยหน่อยนะคะบ่หลายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าปู่เลาก็บ่อยากแปลไปหลายเนาะบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเสียเงินหลายนะคะ ก็เลยให้ไว้คู่เดียวก่อนสำหรับต่องวดคือสองห้าหกแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังค่อยติดตามอ่าในช่วงต่อๆไปนะคะพ่อแม่พี่น้องแอดกสิฟ้าวนำมาให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนได้ติดตามกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางของปู่ช่วงแรกนี้นะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะจังใดก็แล้วแต่มื้อนี้คลิปนี้แอดอ่านำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดของปู่วัดป่าอุดรค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี